นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตรวจความพร้อมของกองทัพอากาศในการเตรียมเครื่องบินไปรับคนไทยที่รับผลกระทบจากการสู้รบในตะวันออกกลางโดยกองทัพอากาศได้เตรียมเครื่องบินลำเลียงแบบ C-130 จำนวน 5 เครื่องและเครื่องบินโดยสาร Airbus A340 จำนวน 1 เครื่องพร้อมด้วยกำลังพลชุดปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน 3 ชุดปฏิบัติการซึ่งเคยไปปฏิบัติภารกิจในเหตุแผ่นดินไหวที่ตุรกีและการอพยพคนไทยจากสถานการณ์ความไม่สงบในซูดานมาแล้ว รวมถึงชุดปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดจากหน่วยบัญชาการอากาศโยธินพร้อมระบุขณะนี้เหลือเพียงว่าการที่จะอพยพคนไทยโดยทางปฏิบัติต้องได้รับอนุญาตจากประเทศอิสราเอลและดูแลอำนวยความสะดวกให้เราถึงจะไปรับคนไทยได้ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงเป็นห่วงเพียงว่าสถานการณ์ที่มันจะนอกเหนือจากที่เราควบคุมได้ว่าจะรุนแรงขึ้นหรือจะลดลงทางนี้ถ้ารุนแรงขึ้นเราก็จะเป็นห่วงถึงความกลัวจำนวนคนไทย 30,000 กว่าคนแต่หากว่าคนไทยขอกลับหมดกองทัพอากาศซึ่งเป็นกำลังหลักอยู่แล้วก็เกรงว่าอาจจะไม่ทันอาจจะต้องขอความร่วมมือจากการบินไทยหรือสายการบินพลเรือนให้ช่วยถ้าจำเป็นกระทรวงต่างประเทศได้มีการคุยกับทางอิสราเอลอาจจะใช้เช่าเหมาลำบินมาก่อนด้านพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศระบุถึงการลำเลียงศพผู้เสียชีวิตกลับประเทศว่าขณะนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีจำนวนเท่าไหร่และอยู่จุดไหนของประเทศอิสราเอลบ้างและก็ต้องขอรอดูข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศในส่วนของเครื่องบิน Airbus ทอ.สามารถลำเลียงศพได้แต่ขึ้นอยู่กับขั้นตอนในเรื่องของการอนุญาตพิสูจน์ทราบโดยเรามีช่องคอมพาร์ตเมนต์ 8 ช่องในการลำเลียงแต่ละเที่ยวบินหรืออาจจะเป็นการใช้บริการของบริษัทเอกชนที่ชื่อว่าเคมาทางนี้ต้องรอการพิจารณาสั่งการก่อน